มานิมนต์พระบ้านโพธิไพศาลอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะคะ ไปงานหลวงพ่อกล้วยนะคะมื้อนี้มาดามเมืองโพกามาขับรถให้นะคะ บริการนะคะทุกคน งานบุญงานกุศลซอยกันเนาะค่ะพี่น้องบ้านเฮานะคะ
ไปนะคะนิมนต์นะคะมาดามมาพูกันนะ นิมนต์พระอาจารย์นะคะ ค่ะ ทั้งนี้แหละ ใช่ทางพุ่นค่ะ เดี๋ยวมัน
นิมนต์ครับอาจารย์
เดี๋ยวเพิ่นสิอันสตรีนะบ่แม่นแนวดีนะ มาดามมาโพครับค่ะทุกคนไปรับพระอยุโนสะอาดต่อนะคะ
อะไร ถือให้ใช่ไหม
ใช่
เออ
นิดนึง นิดนึง
กลางถนนเลยใช่ไหม
กลางวันนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ไปบ้านโนนสะอาดอยู่นะคะ ไปรับพระอาจารย์หนึ่งรูปเนาะ
ครับ
ที่บ้านโนนสะอาดค่ะ เพราะพลังงานแสงอาทิตย์ยังเป็นสั้นบานนี่
อืม
โอ้ ไทยออกจนเบิด
อืม
สำนันพอได้ละ บรรยากาศจากบ้านพุทธิถึงบ้านโนนสะอาด เพื่อไปรับพระอาจารย์หนึ่งรูปเพิ่มและก็จะไป ที่สำนักสงฆ์ใหม่ชัยมงคลนะคะ เพื่อไปทำพิธี หลวงพ่อกล้วยนะคะ วันนี้เป็นวันเผาหลวงพ่อกล้วยนะคะ ให้คนจับกล้องให้นะคะพี่น้องก็เลย <laughs> อย่างที่เห็นนะคะ มาดามโมโพขับรถค่ะ
บรรยากาศดีมากเลย
คนดูเขาเข้าใจว่าเรา
ครับ
เนาะ
จ้ะ
บ้านเราสะอาดก็เหมือนเดิมเงียบเหงา คือบ้านเฮานั่นล่ะ
อืม
นะคะ ถึงบ้านโนนสะอาดแล้วนะคะ โอ้โห
ตรงไปเลย
บ้านโนนสะอาด สะอาดสมซื่อ
อืม โอ้แต่บุญสงกรานต์สนุก
ก็
โอ้
สงกรานต์หนูบ่ได้อยู่ไปอุดรก็เลยบ่ได้
ครับ
อยู่จ้อย
ครับสนุกมากเลยที่โนนสะอาดครับผม
เหรอ คนเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ประทับใจมากเลยที่นี่
โอ้ยเสียดายดิ
<laughs> ผมเพิ่งมาปีแรกก็ยังโอ้โหติดใจเลย ครับ
ไปอุดรพอดี
เหรอครับ
เสียดายอยู่อันนี้
ครับผม
มาถึงวัดบ้านโนนสะอาดแล้วนะคะ
จ้า แต่วัดสวยจังเลย
มานิมนต์พระอาจารย์บ้านโนนสะอาด นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ เราจะถึงแต่ละวัดนี่แหละวัดชนบทบ้านเราค่ะ คนอยู่กุฏิใดเนาะค่ะ
นี่
นี่บ่
ฝั่งนี้นะครับผมนั่นแหละรถเก๋งนะครับเข้าไปเลย
ค่ะ เก่งเนาะ
ครับผม
สวยนะคะ โอเคเนาะจบไปนี่มั้ง
ได้ครับ
ว่าเดี๋ยวโอเค นู่นโอเคเปิดประตู ไหนเป็นนิมนต์ไปทางไหนเนาะบัดนี้ พออยู่ทางพุ่นบ่ พุ่นค่ะเพิ่นไปเอิ้นพระอาจารย์อยู่ข้างเทิงอยู่ นะพระอาจารย์อยู่โน่นไปรับอยู่โน่นดีกว่า ปลาทางนกขึ้นแบบนั้นเลย <laughs> ห้างนกตินะ เบิ่งก่อน โอ้โห มาก นี่คือวัดบ้านโนนสะอาดนะคะ พูดค่ะเมมจำลองทางพูนเด้อพี่น้องบ่มีเวลาไปเบิ่งนะคะ นี่นะคะเมมจำลองนิดนึงแล่นไปเบิ่งก่อน แล่นไปเบิ่งก่อนนิดนึงก่อนที่พระอาจารย์จะออกมา นี่นะคะเมมจำลองนะคะ วัดบ้านโนนสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ นี่เด้อมาดามเฝ้านะคะ นี่นะคะโอเคค่ะ ไปแล้ว เฝ้าพี่น้อง พระอาจารย์ไปแล้ว ไปแล้วนะคะขออนุญาตปิดกล้องนะคะ ไปถึงวัดจะสิเปิดใหม่เด้อ <laughs> ค่ะนิมนต์พระอาจารย์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
จอดก่อน
ล่าสุดมาถึง นี่แล้วนะคะจอดตรงนี้เนาะ
ตรงนี้เลยให้อาจารย์ลงก่อน
ให้พระอาจารย์ลง
พักเข้าคุณเลยเจ๊
หาขอบคุณเลย
เอาขวาเลย
ค่ะ
โอเค
โอ้ย
ตรงไปเลย
ตรงไปเลยเอาส่งถึงกุฏิเลยบ่
ให้พระอาจารย์ลงก่อน ครับผม
<laughs> นะ
ครับ
โอเคค่ะ
เจ๊เลยปะ
ลงได้เลยค่ะ นิมนต์พระอาจารย์นะคะ
ในมนต์พระอาจารย์ครับ
ดามโหขออนุญาตลงนิดนึงก่อน ค่ะ พระอาจารย์เพิ่นลงแล้ว โอเคนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ไปจอดรถกันเด้อพี่น้อง ค่ะ
ถอยเลยได้ปะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออโอเคได้เบิ่งไข่
ค่ะบ่เป็นหยัง มันมี กล้องหลังอยู่ค่ะ
ยังมาบ่ครบเลยถอยไปไว้มาดาม
ฮะค่ะได้เดี๋ยวสิถอยอยู่ค่ะ โอเคถอยรถก่อนนะคะ จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ย รับพระอาจารย์พี่น้อง โอ้ ย่านฟ้าฝนก็เลยจอดห่างต้นไม้จักหน่อยนะคะ อุ้ย มาแล้วทางผุนฝน ครึ้มฝนแล้วนะคะ
บ้านเฮานี่คำว่ามันมืดไปเด้
คำมาคำฝนพี่น้อง เฮ็ดพอออกอีก
อ้าว ครับ นะ ครับ
นะคะ นิมนต์พระเรียบร้อยแล้วขึ้นศาลาบัดนี้
อ้าววางกันนะ อิมินา สักกาเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ทังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ทังสังฆังอภิปูชยามะ
พระครบแล้วบ่ สี่รูปนะคะ พระนะคะ ถ้าเป็นการศพเนี่ยเขาสี่รูปนะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้ด้วยค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ
โตภะ